วันนี้ขอนำเสนอ พระสิวลี รุ่นมงคลเศรษฐี วัดทุ่งเศรษฐี ตำบลเหมืองใหม่ อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม พระสิวลีมีพุทธคุณ โชคลาภ เจริญรุ่งเรืองในธุรกิจการงาน